สวัสดีครับยามเช้าๆครับ หน้าแล้งครับ หน้าแล้งเดือนมีนาย่างเข้าเมษาแล้วครับนี่ครับ พามาเบิ่งบัวแดงครับในหนองครับงามๆยามมื้อเช้า ครับพี่น้อง เก็บไปแกง ใส่บัวครับ นะครับ น้ำมันบ่เลิกหรอกครับน้ำตื้นๆนี่แหละครับนี่ครับ นี่ครับต้นเขาครับ ถ้าอยู่น้ำลึกก็ดีสายยาวๆครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับ นะครับอยู่ห้วยครับอยู่ห้วยนะครับ น้ำก็สีแห้งอยู่ครับ ผม แต่ว่าข้างล่างกลบ่แห้งครับ เลยผีบ่แห้งพี่น้อง เอาเก็บกันครับพี่น้อง นี่ครับ ถอนไส้บัวครับถอนไส้บัวครับผม ไปแกงครับผมนี่ครับ งามดีอยู่พี่น้องนะครับ หาเมนูครับ นะครับถอนไส้บัวแต่เสาครับผมนี่ครับ น้ำบ่ลึกครับผมนี่ครับ สายกับบ่เหย้า แกงใส่ปลาทูพี่น้อง หากินธรรมชาติเนี่ยแหละครับเช้าๆครับ สายๆก็สิแดดฮ้อนนะครับใกล้สงกรานต์แล้วครับนี่ครับหนองบัวครับงามๆครับบัวแดงครับ นะครับ พี่น้อง โอเคครับติดตาม ขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับพี่น้องเอาพอได้ไปแกงครับผม นะครับ นี่พอได้ไปแกงครับผมนี่ครับ งามๆครับดอกงามๆครับสายก็งามอยู่ครับแต่ว่าบ่ยาวครับผม หน้าแรกก็จังซี่แล้วพี่น้อง โอเคครับผมไป เอาไปแกงกันเลยบัดนี้เข้าบ้านแล้วครับพูนครับ ทุ่งนากับกว้างๆพี่น้องนาแรงนี่ละใกล้สงกรานต์แล้วครับผม โอเคครับผม เดินทางกลับครับ นาแรงก็จังซี่แล้วครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับนะ นี่ครับเพิ่นก็ไถให้ไถหน้าครับผมเนี่ย ถ้าเฮ็ดนาแรงก็มีน้ำอยู่ครับถ้าคนขยันนะครับปลูกแตงปลูกหยังก็ได้ครับผมเนี่ยครับ นะพี่น้องนี่หนองน้ำก็มีนะครับ น้ำสาธารณะแหละครับพี่น้องเนี่ย แต่ว่าเขาเจ้าว่าใครเฮ็ดกันนี่ก็มีครับ มีหลายหลอกครับผมข้างล่างก็เป็นหนองไงครับเป็นคลองไงเลยแหละ บางคนมันก็เฮ็ดเขาหน้าปังครับบางคนมันก็ ปลูกแตงปลูกหยังก็แล้ว แต่คนมันขยันนะครับ ผมน้ำก็มีอยู่ครับน้ำไหลอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ ใกล้สงกรานต์แล้วครับนะครับ นี่ครับ คลองกับน้ำไหลอยู่ นะครับมีทั้งปีแหล้วครับเนี่ยครับ นี่ครับทางกับ น้ำคลองไงก็เป็นจังซี่ครับ บัวหลวงก็หลายครับมีหอดบัวหลวงหมดละ คุณครับอุดมสมบูรณ์พี่น้องคุณ คลองคุณนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถือว่าคนขยันกะ ปลูกได้ครับปลูกนั่นปลูกนี่ได้คนแนวนะครับพี่น้อง ผู้ใดทำอยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหรอกครับเพราะว่าเฮ็ดงานครับเฮ็ดงานโรงงาน บางว่างกะเฮ็ดแต่หน้าปีครับ ปีหนึ่งเฮ็ดแต่หนึ่งนี่ครับบ้านแหก็ได้ครับคลองสาธารณะครับ โอเคครับพี่น้องไปแกงส้มสายบัวกันครับผม แบบบ้านๆครับ นี่แหละครับพี่น้องผู้เพิ่นขยันก็เฮ็ดหน้าครับหน้าปังก็ได้ครับฟังเพิ่นครับนี่ครับ พูนครับ ผู้เพิ่นขยันก็เฮ็ดได้พี่น้อง นะครับหน้าปังครับ คันเขาส่วนใหญ่เพิ่นเฮ็ดเขาหน้าปีครับพี่น้องไปครับพี่น้องเดินทาง เบิ่งบรรยากาศครับผม นะครับบรรยากาศ ครับ ทางไปหน้าครับผม บรรยากาศ อากาศดีครับยามมื้อเช้าครับพี่น้อง นี่ครับ ทางก็สะดวกครับแต่ว่า หน้าฝนนี่ทางเส้นนี้นี่ท่วมเลยครับ น้ำสิหลายครับพี่น้องทางนี้น้ำหลายครับ หน้าฝนทางนี้น้ำสิหลายครับผม ส่วนใหญ่เป็นในเขาหน้าปีกันครับทางนี้ครับ เขาหน้าปีกันพิกัดกะปราจีนบุรีครับพิกัดนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่พี่น้องบรรยากาศครับ หน้าแล้งจะเป็นจั่งซี้นะครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศ หน้าแล้งจะเป็นจั่งซี้ ครับผู้มันก็เฮ็ดเขาหน้าปังครับผม นะครับ สูบน้ำลงไปครับเฮ็ดป้ายนะครับพี่น้อง นะครับผู้ขยันนะครับเนาะนะครับ ออกถนนใหญ่บ่ไกลครับแป๊บเดียวครับพี่น้องนี่ครับถนนใหญ่ที่ฮอดนะครับนี่ ทางก็สะดวกสบายครับพี่น้อง นี่ครับออกถนนแป๊บเดียวครับถนนใหญ่ครับแป๊บเดียวครับนะครับใกล้ๆครับพิกัด บรรยากาศครับผม นะครับทางไปให้ไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ หน้าปังผู้มันเพิ่นก็เฮ็ดครับหน้าปังครับผม ผู้มันก็เฮ็ดผู้ว่ามันเพิ่นก็บ่เฮ็ดครับผมนะครับ นี่ครับ บ่แห้งแล้งหรอกครับทางนี้ครับนี่ครับทางนี้ก็เป็นนะครับมีแต่บ่อน้ำนะครับ นี่ครับผู้มันครับผม นู่นนะครับพิกัดไปเอาบัวอยู่พูนครับเมื่อกี้ครับไปเอาบัวแดงอยู่บนนู่น ครับผม นี่เพิ่นก็เฮ็ดครับผู้มันครับเขาหน้าปังครับ หน้าปีเพิ่นก็เฮ็ดครับหน้าปีนี่สิดำประมาณ สงกรานต์เพิ่นสิหว่านแล้วครับทางนี้ครับสงกรานต์แล้วก็จะไปเกี่ยวประมาณปีใหม่นะครับเขาเรียกว่าข้าวนาปี ทางนี้ครับหน้านี่น้ำเพิ่นสิน้ำมาเพิ่นสิมาหลายครับเขาเอิ้นหน้าน้ำหลายแหละน้ำท่วมนะครับเฮ็ดในหน้าแล้งนี่เต็มที่แต่ว่าหน้าฝนเพิ่นหว่านมาแต่สงกรานต์แล้ว มันสิขึ้นมันสิยาวไปนำน้ำครับ พวกข้าวตาแห้งพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นเฮ็ดกันครับผมแถวนี้ครับนี่ครับ ไทยเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง วิถีสิบ่คือภาคอีสานครับ อันนี้ภาคตะวันออกครับ ภาคตะวันออกครับปราจีนบุรีครับนะครับพิกัด ภาคอีสานเฮาก็สิเฮ็ดปีละเทื่อครับ เพราะว่าน้ำบ่หลายครับเฮ็ดนาปีละเทื่อ ส่วนใหญ่ข้าวเบาข้าวเบาคือข้าว3 เดือนเกี่ยวนะครับ ทางภาคอีสานเนาะ นะครับ อันนี้พิกัดแต่น้ำเพิ่นสิหลายแหน่ทางนี้ครับ เพิ่นมันเฮ็ดเพิ่นก็ได้เฮ็ดครับผมครับผมครับมืดแต่น้ำครับพี่น้องเอาไปเข้าบ้านพี่น้อง นะครับ เข้าบ้าน มาเอาบัวไปแกงใส่ปลาทูครับ นี่ครับมาปอก ปอกใส่บัวครับ ปอกเปลือกก่อนนะครับฮอดก็ปอกเราจะไปล้างน้ำอีกทีนึงครับนี่ครับ ปอกครับ ปอกเอาไว้ นี่ครับปอกแล้วก็สิไปล้างน้ำครับพี่น้องนะครับ บัวน้อยครับ บัวนาแล้งอย่างสีมันสั้นๆครับพี่น้องประมาณศอกครับ ถ้าหน้าฝนนี่มันสียาวครับ ยาวลึกประมาณเพียงข้อมันแล้วครับ เป็นว่าสองว่ามันแล้วครับพี่น้อง ที่นี่ก็เริ่มล้างแล้วพี่น้อง ปอกเรียบร้อยครับ แล้วก็ล้างครับผม เริ่มล้างแล้วครับ นี่ครับล้างสะอาดสะอาดครับพี่น้องนะครับ เตรียมนะครับ พี่น้องก็โขลกเครื่องครับ ตามที่เราต้องการครับ เครื่องแกงครับนะครับโขลกเริ่มโขลกแล้วครับผม เตรียมใส่หม้อแล้วครับผม เตรียมแล้วครับ ตอนนี้ครับ ครับพี่น้องส่วนตัวผมก็ โขลกเครื่องครับ ส่วนตัวผมก็เอา นะครับ บางส่วนนะครับปลาทูครับนี่ครับปลาทูเนี่ยใส่โขลกไปพร้อมครับกับเครื่องครับผม บางส่วนนะฮะอันนี้สูตรผมเองครับผม นะครับนี่ครับ ผมก็จะโขลกให้เข้ากันก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยใส่อีกครับ นี่ก็ขึ้นหม้อแล้วครับพี่น้องขึ้นหม้อแล้วครับพี่น้องน้ำมะขามเปียกครับผมนี่ครับ ครับน้ำมะขามเปียกใส่ครับผมในสูตรผมเองครับผม ปกติใส่ก้อนก็ได้ครับใส่พร้อมน้ำก็ได้นะครับปริมาณพอดีพอดีครับผม เครื่องก็เรียบร้อยแล้วครับปรุงตำเรียบร้อยแล้วครับขึ้นหม้อแล้วครับผม ตอนนี้ขึ้นหม้อหม้อใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับขึ้นเตาแล้วครับผม ครับพี่น้องต่อได้สักระยะหนึ่งแล้วครับใส่เครื่องครบทุกอย่างแล้วครับปลาทูนี่เอาก็ตำใส่บางส่วนครับผม ผู้ใดอยากได้ตัวใหญ่ก็ซื้อตัวใหญ่ครับผู้ใดซื้อตัวน้อยก็แล้วแต่ครับ นะครับ แกะเอาเนื้อแล้วครับใส่เลยครับผมนะครับ ใส่เลยบางส่วนผมก็ตำใส่นะครับ ส่วนใหญ่ครับผม นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับหน้าตานะครับ ใส่บางส่วนแล้วพี่น้องนะแล้วเดี๋ยวปิดฝาพี่น้องนะ เดี๋ยวปิดฝาไว้จักหน่อยผักอีตูนะครับขาดบ่ได้ นะครับ เดี๋ยวใส่ทีหลังครับผมผักอีตูนะครับ สักครู่ครับ ขาดบ่ได้คือผักอีตูครับพี่น้องใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วครับผักอีตูครับผมผักอีตูนะครับ แล้วก็จะปิดฝาหม้อครับผมนี่ครับฝาหม้อที่ปิดแล้วนะครับนะครับผม สักครู่ครับผมสักครู่